สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ นี่วันนี้เรามาดูการ ผ่าหมึกนะครับ การผ่าหมึก แล้วก็จะนำไปทำเป็นหมึก ตากแห้งนะครับ หรือว่าหมึกเอ่อ นี่เขาไม่ได้เรียกหมึกกะตอยนะ
ตามกิน
อ๋อถ้ากะตอยคือทั้งตัว
แล้วก็
อันนี้เขาเรียกหมึกผ่า
ผ้าค่ะ
หมึกผ่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำนะครับ บางคนไม่ทราบนะครับว่านี่คืออะไรครับ
นั่นแหละขี้มันเลยลูกตามันลูกตามัน
<laughs> ขี้และลูกตา
จ้ะ
สีขาวๆนะครับหมึกมีลูกตาด้วยนะครับตา
เนี่ยนี่ตามัน
อ๋อนี่ตามันนะ
อันนี้ขี้มัน
ขี้มันไส้มันนะ
สายมัน
พวกไส้บางทีก็มีไข่ด้วยนะครับ
นี่
มีไข่ปนมาด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณว่าเครื่องในของมันนะครับ
จ้ะ
อ่าก็ผ่าออกไป เพราะว่าจะเอ่อเอาแต่เฉพาะหนังมันนะครับ แบบนี้ครับ นี่เลยให้เหลือแต่แบบนี้นะครับ ตับไตไส้พุงออกไปหมดเลย อันนี้รู้สึกจะเป็นไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นไซส์
เล็กเล็ก
ไซส์เล็กนะฮะ มันจะมีเล็กกลางใหญ่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเล็กนะฮะ แต่มันจะมีเล็กเล็กจิ๋วสุดคือหมึกกะตอย
จ้ะ
หมึกกะตอยนะฮะ
เนี่ย
อันนี้เป็นหมึกไซส์เล็กนะ เดี๋ยวอยากให้ดูตาหมึกอีกรอบนึงครับ โอ้เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ตามัน นี่เลย ใช้น้ำทะเลใช่ไหมครับ
น้ำทะเล
ถ้าใช้น้ำจืดได้ไหมฮะ
ไม่ได้น้ำจืดน้ำจืด
ไม่ได้
ไม่รู้เลยดิเค็มมันไม่เค็ม
น้ำจืดจะไม่อร่อย มีเคล็ดลับนะครับ คิดว่าอย่าคิดว่าเอาใช้น้ำจืดล้างนะครับ
อ่า
เป็นน้ำทะเลนะครับ
น้ำจืดไม่ได้
น้ำทะเลที่เอามาจากหาดบางเบิดนี่แหละครับ อ๋อ ห้ามใช้น้ำจืดล้างเด็ดขาดนะฮะ
เนื้อไม่ร้อยขมเนื้อมันจะขม
อ๋อ เนื้อมันจะขมนะ
อืม
แล้วเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนน้ำหรอครับ น้ำไม่ต้องเปลี่ยนหรอ
เดี๋ยวก็ไปล้างทีนึง
อ๋อ เดี๋ยวล้างอีกทีนึงนะครับ
ว่าจะตาล้างอีก
อ๋อ เรามาล้างอีกทีนึงด้วยด้วยน้ำทะเลป่ะ
น้ำทะเล
น้ำทะเลเหมือนเดิม แบบนี้ไม่ต้องใส่เกลือเลยนะเวลาตากนะ
ไม่ใช่
อ๋อ ใช้มีดเล่มเดียวนะครับ ทำเสร็จสับเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงที่เขาตากกันนิดหน่อยนะครับ นี่ครับพอทำเสร็จแล้วจากขั้นตอนนี้นะขั้นตอนแรกนะฮะแล้วก็จะมาผึ่งแบบนี้ครับ พอได้มาก็จะมาผึ่งแบบนี้นะครับแบบนี้ นี่เลย เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นนะครับ ที่เขาตากกันนะฮะ ตรงนี้จะเป็น บริเวณ ชายหาดนะฮะที่เขาใช้ตากกันนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล Hello. <laughs> อ๋อไอ คาเมราเสร็จนะ พอดีฝรั่งเดินมานะครับก็เลยบอกว่า มาถ่าย ปลาหมึกนะฮะโอ้นี่ครับเยอะเลย อ๋อนี่เป็นหมึกกะตอยครับ ใช่เลยเพราะว่าสังเกตดูจะมีตาด้วยนะเป็นหมึกขนาดเล็กนะฮะ อ๋อเมื่อกี้เป็นชาติฝรั่งเศสนะฮะอยู่โรงแรมคอรันนะฮะ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่พูดภาษาอังกฤษนะจะพูดภาษาฝรั่งเศสนะฮะ ฮะ อ๋อขายไหมขายครับมีมีที่ซื้อ ร้านนู้นครับ
หมึกแห้งเหรอ
ครับหมึกแห้งนะ
ข้างบนนี้ก็มีมั้ง
ร้านนี้
ข้างบนนี้ก็มีเลย
ร้านนี้ก็มีครับร้านนี้ก็มีร้านเจ๊ดวงครับ
เต็มไหมอาจารย์
เต็มนั่นเลยค่ะเต็ม ไม่ไม่เต็มบ้านนั้นนะ
อืม
เอาเอาไปตัก
Sèche pendant deux jours. Puis, on sèche, on plie comme ça, les roues.
เนี่ย
Et après,
ได้ เลยก็ร่วมรอยแล้วนะ
après, on met dans le sachet, on est bon. Sécher, faut faire calamar, calamar grillé devant l'autel tous les soirs. Il y a un petit marché ambulant avec devant les calamars séchés. Fait griller avec charbon bois, voilà, c'est calamar séché. Et on mange avec la sauce sucrée, mélange avec cacahuètes et le piment en poudre.
โอเคนะครับ นี่คือขั้นตอนของการตากหมึกกะตอยนะครับ แต่นี่รู้สึกจะเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงนะฮะถาดหนึ่งนี้ประมาณเห็นนะ ถาดหนึ่งนี้ประมาณกี่ตัวพี่
หืม
ถาดนี้ประมาณกี่ตัว
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่า
น่าจะหลักร้อยนะ เอ่อสองร้อยได้ ประมาณสองร้อยตัวได้ หมึกกะตอยนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะเพิ่งเข้าหมึกเพิ่งเข้าในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่หายไปหลายวันนะครับหมึก ก็ช่วงที่คลื่นลมโตนะครับ ก็ลงน้ำเป็นลึกๆนู่นนะครับ ในช่วงนี้คลื่นทะเลเริ่มดีขึ้นนะครับนี่ครับ บางเบิดวันนี้นะฮะก็ คลื่นลมว่าวเพิ่งจะหมดไปนะฮะ พอลมสงบชาวบ้านก็จะออกไปหาปลาหมึกกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะ พอได้เสร็จแล้วก็จะมาขายให้แพนะครับ แล้วแพก็จะมาตากนะฮะรวบรวมมาตาก หรือบางทีก็ไปทำแปรรูปเป็นการ ผ่าหลังนะฮะแล้วก็เอาตาขี้ออกนะครับ เป็นหมึกตากแห้งนะครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่าหมึกกะตอยนะครับ อยู่ด้านล่างบ้างนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูหนวด ผู้หนวดบางทีก็จะย้อยลงมาอย่างนี้ฮะหนวดมันครับ ย้อยลงมาแบบนี้ครับ เรียบร้อยครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ หมึกกะตอยตากแห้งบางเบิดครับ